งูกินหางศักดิ์สิทธิ์ไหมครับทาไมพระเอามาให้กราบไหว้ก็ปัญญาอ่อนไงสัตว์เยลฉานมันจะมาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงขนาดเทพเทวายังไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนับภาษาอะไรกับสัตย์เัลฉานพวกมึงเนี่ยมันโดนหลอกไอ้งูกินหางอะไรเนี่ยเพอเจอถ้าสังคมประเทศไทยเราไม่มีความเชื่อแบบนี้สังคมเราจะฉลาดขึ้นจะเจริญข,ขึ้นกว่านี้เยอะไม่ใช่ไปนั่งแต่ขอหวยเพราะวันๆไม่มีทำหาอะไรมาหน้าแต่นั่งลุ้นหวย มันเลยไปนั่งกาบสัตว์เจลาฉานไปนั่งกาบงูแดกหางตัวเองงูโง่มึงว่างูที่ไหนงูดีๆที่ไหนงูมีปัญญางูฉลาดที่ไหนจะแดกหางตัวเองกูถามหน่อยมึงแดกหาตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้ยมึงแดกแขนตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้แลวงูแดกหางมึงไปไหวมันนี่นะงูยังโง่ขนาดนั้นน่ะแดกตัวเองได้มึงคิดอยู่แล้วกันแล้วมึงจะไปสันหาอะไรมามันยังเอาตัวเองรอดจากหากันการแดกตัวเองไม่ได้เลย แล้วมึงจะคิดว่ามันจะให้โชคลาภวาสนามึงยังไงตอบกูหน่อยแดกตัวเองยังแดกได้ยังโง่แดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันความปัญญาอ่อนของคนในประเทศอะไปนั่งกราบงูมึงจะไปหาเงินจากงูแล้วมึงบอกว่าเป็นงูก,กินหาเป็นงานกินงูงตัวเองอะไรนะกินไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นใช่ยนะังไงตายเลยนะ่ะแดกไม่มีวันหมดไปสิ้นแล้วมึงก็ไปนั่งกราบนั่งไหวมันอยู่ได้เนี่ยนะประสาทแล้วเนี่ยมึงดูจะมาให้กูด่าได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงก็อ้างอะแต่ว่าความเชื่อความเชื่อ เพาความเชื่อมันปัญญาอ่อนมึงจะไม่กูด่าได้ยังไงมึงจะได้เลิกโง่ฉลาดสักทีงูกินหางอะไรเนี่ยประเทศปัญญาอ่อนเนี่ยกูถามว่าถ้ากูไม่สอนแบบเนี้ยพวกมึงจะว่ายังไงอะ่ะมึงก็จะนั่งโนงมงายไรสาระปัญญาออกไปนั่งไหวไปนั่งกาบงูแดกหางตัวเองเนี่ยนะมึงว่าฉลาดหรืองโง่นะ่ะแดกตัวเองจนตายอ่นะและอีกคนที่ไปนั่งกาบไปนั่งไหวแกก็เชื่อไปได้เชื่อกันไปได้ยังไง นี่มึงนับถืออะไรกันเนี่ยมึงจะมีสติปัญญายานกันอยู่หรือเปล่าบ่วงหน้าครรบาตบ้านบอ่อคอแตกอะไรบ่วงอะไรล่ะบ่วงรัดคอดิโดนงูหลอกแดกก็น่ะสัตวาา์เดรัจฉานมันก็แค่สัตว์เดรัจฉามาันจะมาทําให้มึงรวยได้ยังไงตัวมันเองยังตายยังไม่รอดจากความตายเลยจะไปสามารถพึ่งพิงอะไรมาได้กับไอีกแกงงูงูแดกตัวเองโอ๊ยตายมึงถึงขั้นแดกงูตัวงูแดกตัวเองได้กูจะพูดยังไงแล้วสมองงูหิว แล้วมึงไปกราบงานคืออะไรมึงโง่มูหิวแต่มึงโง่อย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วช่วยกรณาตัดไปด้วยนะตัดไปด่ากูด้วยเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยควรด่ากูมะเนี่ยตัดไปหน่อยอีกคนที่ตัดเก่ากูไปประจานจะได้จะได,จะได้รู้เนี่ยความเชื่องโง่แบบเนี่ยมึงว่าไม่ให้กูดา่าแล้วกูถามแกเนี่ยมึงจะนั่งปกป,อกปอก้องกันไหมมันเป็นความเชื่อเขาูไปดูถูกประเพณีเขาทำตามๆกันมา ประเพณีก็ทากันมาเขาไหว้งูกินหางมันเป็นความเชื่อมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทําให้เป็นเงินแบบแบบกินกินแบบกินไม่มีวันหมดวันสิ้นมันกินตัวเองเขาไหว้กันมาตั้งแต่ไหนต่ไลโบราณเขาไหว้กันมามึงจะมาล้มล้าประเพณีการกินงูการบูชางูกินหางไม่ได้อ้าวตัดไปด่ากูสิกูจะดูสิใครจะโง่ก่าการอ้าวอ้าวทำไมทีนี้ไม่ตัดล่ะมึงทาตามๆกันมาไม่ใช่เหรอประเพณีมึงสืบสานกันมาน่ะ นั่งก้มกาบสัตว์ยราชาที่แดกตัวเองอะนะกูลองดูสิระหว่างมึงกับกูรักษาประเพณีใครจะร้ามึงบอกว่าไม่ใช่ประเพณีได้ยังไงอะก็กูเห็นมึงไปแห่แหนไปกาบกันอะกูเห็นเอาแผ่นทอไปติดงูไว้น่ะดูสิมึงจะรักษาก็ต่อไปไหมกูจะรอดูทําไมทีนี้ไม่ตัดไปละ่ะตัดไปสิปกป้องหน่อยประเพณีเนี่ยที่มันมึงทำตามๆกันมาไปนั่งกราบนั่งไหว้งูกันเนี่ยกูแดกตัวเองเนี่ย อ่ะทาให้กูดูหน่อยปกป้องหน่อยสิความเชื่อเนี้ยทำมันไม่ปกป้องอันล่ะมึงเลือกที่รักมักที่ชังนี่ประเพณีไหนใหญ่ระดับประเทศมึงไม่ว่าอ่าแต่ประเทประเพณีไหนแบบดูโง่หน่อยกูมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทัวลมมันดูโง่เกินไปทีประเพณีการกราบไหวงูสัตว์ยร,รานล้มตายด้วยการเป็นบ่วงหน้าขบากูเห็นทีวีไปทําข่าวกันกูมไม่เห็นมึงจะปกป้องความเชื่อนี้เลย แต่พอเวลาความเชื่อใหญ่ๆตัวตระดับประเทศโอ้ยปกป้องก็จะเป็นจะตายด่ากูจะเป็นจะตายทีนี้ไม่เอาล่ะปากเก่งกัน,นักกูเห็นด่าก,กูก็ฉ่ำไปหมดทีนี้ทำไมมึงไม่รักษาเวลาไอ้ความเชื่องโง่เนี่ยไหว้ป่วกอย่างเงี้ยไม่รักษาเวลาประเพณีเหมือนกันนะอามันเป็นประเพณีหมู่บ้านไงมึงจะไม่เรียกว่าเพเอนี้ยังไงคนแห่แห่ไปกราบไหว้ป่วกกันอ่ะมันจะแดกบ้านมึงทังหมดลหมดหมดลังกน่ะไปไหว้กันสิไปกราบไปสิน่ะนักกราบไปเอาขอไปบูชาบัน แล้วปล่อยให้มึงอะแดกบ้าปล่อยให้มันแดกบ้ามึงไปทั้งหลังอะนะแดกให้หมดไม่ต้องให้เหลือนอนอยู่กับดินแดกอยู่กับทรายอะนะมอนไม่รักษาละ่ะทีเนี้ยรักษาสี่วิธีการไหว้บูชาป่วกนะนะันอะรักษาก็ับไปสิความเชื่อพวกมึงเนะี่ยทอไม่ทํากันละเอาทําสิทีนที้ทีนี้เราไม่ทํากันนะมปแหทีเวลาเรืด่ากูกาจ,กจะใจความเชื่อเพอเจอร์อแบบเนี้ยไม่เห็นรักษากันมึงไปดูถูกความเชื่อคนที่เขาไหว้ป่วไม่ได้นะ เดี๋ยวมึงจะบอกอ้าวก็ปวดเป็นสารจราานะมันเพอร์เจอร์รักษาไปสิถ้ามึงเพอร์เจอร์มึงก็บอกว่าคนที่ไหวปวดเพอร์เจอร์นะอ้าวมึงจะว่าเพอร์เจอร์ก็ต้องเพอร์เจอร์ให้หมดอ่ะจริงไหมล่ะก็มันไหวเหมือนกันอ่ะสุดท้า,ายไหวเหมือนกันไหมล่ะก็ไหวเหมือนกันโคตรปัญญาอ่อนเลยแล้วมาหาว่ากูดูถูกความเชื่อคนอื่นถ้ากูไม่สอนมึงจะตื่นกับขนาดนี้หรอถ้ากูไม่สอนมึงจะรู้กับแบบนี้หรอถ้ากูไม่สอนมึงจะเข้าใจหรอกูถามแกเนี่ยถ้าไม่มีคนอย่างกูออกมาพูดอ่ะ จะมีคนเข้าใจหรือว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องเพอร์เจอร์ไรสาระปัญญาอ่อนมันไม่ได้มีเหตุไม่มีผลไม่ได้กรอบได้ประโยชน์เลยมีแต่ความเชื่อล้วนมีแต่ความปัญญาออนไม่รู้มีแต่ความโง่ล้วนๆ้ในความเชื่อพวกนี้มึงจะปกป้องความเชื่อมึงปกป้องให้หมดสิไม่ใช่มึงเลือกทีละมาที่ช่างปกป้องบางอย่างไม่เอาไม่ไม่ปกป้องบางอย่างแหมรู้จักเลือกซะด้วยนะ